สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวตลาด ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะคะ ร้านนี้มีอะไรอร่อยคะ
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
อ่อร่อยทุกอย่างมีอะไรมั่งคะเสนอหน่อยได้ไหมคะ
วันนี้มีขนมตดหมา มีข้าวหมาก
อ๋อ อ่า
มีเผือก มีแคบหมู มีขนมผิงนะคะ
อืม
ข้าวแตนน้ำแตงโมจ้า แล้วก็กล้วยฉาบค่ะ
แต่ขนมที่ขึ้นชื่อของร้านนี้ก็คือมาจากบ้านสนวนนะคะ อันนี้ก็คือขนมตดหมานะคะนี่ เป็นขนมโบราณนะคะนี่ค่ะ แล้วมีข้าวหมากค่ะ อันนี้มีข้าวหมากนะคะ ข้าวหมากอร่อยอร่อยจ้า
วันละพอมภาษาเขมรเรียกอะไรคะข้าวหมากโอ้ยเขา อันนี้เขาเรียกอะไรคะภาษาเขมร
เขาเรียกวัวพรอม นมวัวพรอม วัวพรอม นี่เรามาเยี่ยมชมตลาดนะคะ ค่ะ มีแต่ขนมน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ
ซาลาเปาค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะ มีข้าวหมากใส่เป็นกระปุกนะคะ อันนี้กระปุกละ10 บาทค่ะ อันนี้ก็ห่อละ5 บาทนะคะ5 ห่อ 20อ่ะ
4 ห่อ 20ค่ะ
อ๋อ4 ห่อ 20